สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เวทีร้องเรียนค่ะ เวทีที่รับเรื่องราวร้องเรียน ร้องทุกข์จากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่กำลังรู้สึกว่าถูกผู้ประกอบการหรือว่ามิจฉาชีพเอารัดเอาเปรียบค่ะ โดยผ่านช่องทางนะคะ ผ่านทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ รายการของเรานะคะ ก็พบกันเป็นประจำค่ะ ทุกวันอังคารแล้วก็วันพุธนะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ มีดิฉันนิสนาวณีสอนรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ และทนายโนดค่ะ ทนายสัตภพมีทรัพย์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ เป็นทนายความที่เข้ามานะคะ ร่วมดำเนินรายการร่วมกันนะคะ และในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามีแขกรับเชิญสองท่านนะคะ เป็นตัวแทนจากสคบค่ะ มาร่วมพูดคุยแล้วก็มารับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์นะคะ ปัญหาต่างๆที่ได้รับร้องเรียนมาจากคุณผู้ชมทางบ้านกันนะคะ ก็ท่านแรกค่ะ คุณกรวรรณเนียมเทียมสนิทนะคะ ท่านเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการจากสคบค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณคำนนท์สังรุ่น นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการจากสคบเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทนายโนดด้วยค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ เมื่อวานเนี่ยนะคะ ประเด็นที่เราคุยกันก็คือเรื่องของค่าที่พักนะคะสคบนี่ก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจังหวัดเชียงรายนะคะ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
ก็พบว่าเฉพาะเชียงรายเนี่ยก็ถือว่าภาพรวมของอัตราค่าที่พักเนี่ยนะคะค่อนข้างจะสวยงามไม่มีอะไรผิดปกติแต่อย่างใด
อืม ครับ ครับอืม ครับ ในกรณีที่ทางทางส่วนราชการหรือว่าทางสบเข้าไปเนี่ยซึ่งในในกรณีที่เป็นการท่องเที่ยวนะฮะหรือว่าเป็นเป็นวันสิ้นปีเนี่ยนะว่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าเกี่ยวกับการผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะฉวยโอกาสหลายๆหลายๆสินค้าหรือว่าหลายๆประกอบการนะนะว่าเป็นโอกาสที่เป็นโอกาสทองของเขาที่เขารอคอยอยู่นะฮะแต่ว่าทีนี้มันไปตกหนักอยู่ที่ทางผู้บริโภคเองหรือว่าประชาชนพ่อแม่พี่น้องเองเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืมค่ะ
ก็อย่างอย่างเช่นในกรณีวันนี้เราก็เสนอเรื่องเกี่ยวกับอ่าอ่าค่าโดยสารนะฮะตรงนี้แพงตรงนี้ทางสคบก็มีมาตรการยังไงตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมค่ะเรื่องของเอ่อการขนส่งผู้โดยสารนะคะ
ครับ
คิดราคาตั๋วเนี่ยสูงเกินไปแพงเกินไป
ครับ
ถือว่าเป็นการเอารัดเอาเปรียบกับทางผู้บริโภค
อืม
สคบมีมาตรการหรือว่าดูแลยังไงบ้างคะ
คือศึกเดิมทีเนี่ยนะคะของเราเนี่ยก็มีการรับเรื่องร้องเรียนจากผู้บริโภคมาเนี่ย
ค่ะ
เอ่ออย่างต่อเนื่องนะคะในเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบในการใช้บริการรถโดยสารในช่วงเทศกาล
ค่ะ
ครับ
ซึ่งสคบเนี่ยก็มีการเริ่มดำเนินการเมื่อปีที่แล้วนะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรา จากการที่เราได้รับเรื่องร้องเรียนมา และทีนี้เราเป็นหน่วยงานที่ต้องคุ้มครองผู้บริโภค
อืม ค่ะ
นะคะ ก็เลยมีการจัดโครงการร่วมเป็นการบูรณาการร่วมกับ
อื
กรมการขนส่งทางบกนะคะแล้วก็บขส
ม ค่ะ
มีกรมการค้าภายใน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีการจัดไปตั้งศูนย์ร่วมบริการรับเรื่องร้องเรียนนะคะ
อ๋อค่ะ
อืม
รณรงค์ที่สถานีขนส่งหมอชิตสายใต้เอกมัย
ๆอืม
ซึ่งในปีนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการโครงการนี้ต่อเนื่องมาอีกปีหนึ่งนะคะก็ชื่อว่าโครงการคุ้มครองเตือนภัยผู้ใช้บริการรถโดยสารประจำทางเทศกาล
อืม
อืม
ปีใหม่นะคะ
อืม ค่ะๆ
ก็ในช่วงปีใหม่เนี่ยเราก็จะเห็นว่าการที่เดินทางกลับ
ครับ
ต่างจังหวัดกลับบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราต้องการให้การใช้รถโดยสารเนี่ยมีความปลอดภัย
ครับ
นะคะ สคบก็ห่วงใยแล้วก็ใส่ใจผู้บริโภคตรงนี้นะคะ
อืม
อืมครับ
ค่ะๆ
เพราะฉะนั้นปีใหม่เนี่ยจะได้ใช้บริการรถโดยสารเนี่ยได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจ
อืม
ครับ
ในการเดินทาง
ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากกรมการขนส่งทางบกนะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เขาเป็นหน่วยงานที่รับ
ครับอืม
อืม
ผิดชอบแล้วก็ดูแลเรื่อง
ค่ะ
ครับ
เอ่อทางการเดินทางนี้อยู่แล้วเขาก็มีกิจกรรมที่ทำอยู่แล้ว
อื ม
อืม
ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็กับทางบขสเนี่ยเราก็ได้ รับความร่วมมือนะคะให้
ครับ
ค่ะ
อนุเคราะห์เรื่องสถานที่นะคะตรงนี้เนี่ยเขาก็แต่เขาก็มีการดูแลและกำกับรถโดยสารอยู่แล้วนะคะ
อืมค่ะๆ ๆ อืม
นี้เรามาเพื่อที่ว่าให้มีการเข้มแข็งมากขึ้น
ครับ
แล้ว
อืม เข้ม
อืม
ก็ใช่ค่ะ
งวดมากยิ่งขึ้น
ก็คือว่าเวลาอย่างเขาก็จะมีการตรวจสุขภาพของอย่างของคน้ขับหนีอยู่แล้วนะคะ
โอ ค่ะๆ
อืม
การให้บริการเนี่ยคือซึ่งตรงนี้เนี่ยหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ค่ะ
ครับ
ของเขาเนี่ยนะคะเขาก็ดูแลอยู่แล้ว สคบเราก็เป็นผู้คุ้มครองบริโภค เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บูรณาการแล้วก็
อืม
ครับ
ผนึกเอ่อเรียกว่าเราก็มาร่วมกันทำงานค่ะ
อืม ค่ะ ๆคุณคำนนท์คะ
อืม
อย่างข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะคะ เห็นบอกว่าทางด้านของสคบมีการร่วมกันกับกรมการท่องเที่ยว แล้วก็ปคบเนี่ยนะคะ แล้วก็หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องหลายส่วนเลยนะคะ ของเชียงรายก็ไปลงพื้นที่ตรวจสอบจริงนะคะ
ครับ
ของผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว ปรากฏว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยที่ให้บริการรถตู้
อืม
รถโดยสารนะคะรวมทั้งบริษัททัวร์เนี่ยไม่มีการแสดงราคาค่าบริการให้กับผู้บริโภคได้รับทราบ
ครับ ครับ
นะคะตรงนี้การลงพื้นที่จริงไปสำรวจตรงนั้นเนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
อืมคือในในส่วนของที่ ผู้ประกอบการเนี่ยเก็บค่าโดยสารโดยเกินจริงนะครับในณตรงนี้นะครับซึ่งเราเนี่ย
อืม
เป็นการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเราได้ร่วมมือกับกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเขามีสายด่วนหนึ่งห้าแปดสี่
ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ
อืม
เป็นศูนย์รับเรื่องร้องศูนย์เอ่อ คุ้มครองผู้โดยสารและเรื่องร้องเรียนนะครับของกรมการขนส่งทางบกแล้ว
อืม
ครับ
ก็อีกหน่วยงานหนึ่งที่รับผิดชอบคือหนึ่งห้าแปดเก้าสายด่วนนะครับกรมการค้าภายใน
อืม
ครับ
ซึ่งดูแลอยู่ซึ่งเนี่ยถ้าผู้บริโภคพบเห็นการขึ้นค่าโดยสารเกินกำหนดตามที่อัตราทางราชการกำหนดนะครับสามารถที่ร้องเรียนได้ตามเลขหมายทางด่วนเลขหมายด่วนเหล่านี้ได้นะครับ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะๆอย่างอย่างเบื้องต้นเนี่ยนะคะ ก็มีการแจ้งแล้วก็ตักเตือนผู้ประกอบการไปแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีมาตรการที่เด็ดขาดกว่านั้นไหมคะหลัง
ครับ
ครับ
จากนี้
ก็ตามตามพระราชบัญญัติคุ้มครองของกรมขนส่งทางบกนะครับเขามีโทษปรับนะครับ
ค่ะ อืม
ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็
โอ้ค่ะ
หรือยกเลิกไปขออนุญาตของผู้ประกอบการนะครับและกรณีถ้าขึ้นโดยสารเนี่ย
อืม ค่ะ เออ นะคะ ทนายโน้ตคะ ในแง่ของกฎหมายนะคะ
ครับ
อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยคุณ
ครับ
เอ่อ คำนวณบอกไปนะคะว่ามีการปรับประมาณหนึ่งหมื่น
ครับ อืม
ถึง ห้าหมื่น บาท จริงๆแล้วมันมีมาตรการอะไรที่เด็ดขาดกว่านั้นไหมคะ
ครับ คืออย่างนี้นะครับพ่อพ่อแม่พี่น้องหรือว่าผู้บริโภคเองนะครับว่าในกรณีที่เกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมานะครับตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะฮะตามมาตราสามสิบแปดหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
กับบทกำหนดโทษนะฮะก็มีมาตรการปรับนะฮะแล้วก็มีการเพิกถอนใบอนุญาตผู้ประกอบกิจการรถรถโดยสารคือรถโดยสารหรือว่าการขออนุญาตเนี่ยมันมีประจำทางไม่ประจำทางนะฮะตรงนี้มันมีโทษปรับและโทษจำด้วยครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ในกรณีที่ทางกรมการขนส่งหรือว่าตามพระราชบัญญัติของพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเองเนี่ยนะว่าก็มีกำหนดโทษนะฮะทั้งคดีอาญาให้คดีอาญาก็อาจมีโทษที่จะหนักขึ้นอยู่ที่ขั้นตอนว่าเบาขนาดไหนนะครับ
อืม อืมค่ะค่ะ
ตรงนี้ก็อยู่อยู่ที่การการกระทำของพฤติกรรมหรือเจตนาของผู้ประกอบการเองด้วยนะครับตรงนี้เบื้องต้นนะครับในส่วนของในกรณีที่รถตู้เนี่ยนะฮะก็ไม่มีใบอนุญาตหรือว่าไม่มีผู้ประกอบการเนี่ยก็ก็โทษค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะอัตราโทษก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับตรงนี้
อืมค่ะ ค่ะคืออย่างตอน เอ่อ ช่วงของเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะคะอย่างทางสคบเนี่ยมีมาตรการอะไรที่จะดูแลเรื่องของความปลอดภัยพี่น้องประชาชนอย่างเข้มงวดหรือว่ารัดกุมขึ้นไหมคะ
ครับ
เพราะว่า เอ่อ ถ้าเราพูดถึงรถตู้นะ รถบริการสาธารณะเนี่ยจะมี
อืม
รถตู้เถื่อนพูดกันง่ายๆแบบนี้ภาษาง่ายๆแบบนี้นะคะ
ครับ
จะมาวิ่งกันตาม เอ่อ หมอชิดนะคะสายเหนือสายใต้เนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมดเลย
ครับ ครับ
จะดูแลได้อย่างไรคะ
อืม
แต่ว่าประชาชนเนี่ยในอีกแง่มุมหนึ่งนะประชาชนเขาอยากเดินทางกลับบ้าน
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องจำใจขึ้น
อืม
ค่ะคือในตรงนี้นะคะตอนนี้เนี่ยทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเขาก็มีการดำเนินการอยู่ซึ่ง
อืม
ทางสคบเนี่ยก็จะมีแนวทางแล้วก็ต่อไปที่จะดำเนินการก็คือว่าเราคงจะต้องเข้ามาดูในเรื่องของเอ่อเรียกว่าเราต้องมาร่วมรณรงค์เรื่องของการให้บริการรถตู้ที่ถูก
อืม
ครับ
ต้องตามเพื่อที่ว่าให้คนที่ทำถูกอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้เราก็ส่งเสริมและสนับสนุนอยู่ทีนี้ส่วนตรงที่
อืมอืมอืม
ครับ
ผิดเนี่ยมันเป็นไปตามพรบของกรมการขนส่งทางบกตรง
ครับ
ค่ะ
นั้นเนี่ยเราก็คงจะมีการที่เรียกว่าผลักดันแล้วก็ให้ทางกรมได้เข้มงวดในเรื่องตรงนี้
อืม ครับ
อ
ในส่วนที่ไม่ถู
อืม
ืม
กต้องเลยนะคะซึ่งตรง
ครับ
ค่ะ
นี้เรื่องของบริการรถตู้เนี่ยทางท่านเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ท่านก็มีแนวดำริอยู่ว่าเดี๋ยวคงจะต้องเอ่อหารือแล้วก็
ครับ
บูรณาการที่ว่าจะทำอย่างไรให้การบริการรถตู้นะคะ
อืม
ครับอืม
ตรงนี้เกิดความปลอดภัยกับผู้บริโภคยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ อืม
อื
แต่ในช่วงของปีใหม่นี้เนี่ยการใช้รถโดยสารที่เราเรียกรถบขสหรือรถทัวร์
ม ค่ะ ค่ะ
ครับ
เนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยเราดำเนินการตรงนี้ ในเบื้องต้นนี้ก่อนนะคะค่ะ
ครับ
อืม
คือเดี๋ยวผมเสริมทางทางท่านนิดหนึ่งว่าในกรณีที่รถตู้โดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะฮะว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้รับอนุญาตนะครับโทษจำนะฮะโทษจำนะไม่เกินห้าปีนะฮะปรับตั้งแต่หนึ่งบาทหนึ่ง
เออ
หนึ่งหมื่นบาทถึงแสนบาท
โอ
นะฮะตรง้นี้ทั้งทั้งจำทั้งปรับด้วยรถตู้เถื่อนที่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 มีการออกมาวิ่งกันในช่วงเทศกาลตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะค่ะ
แล้วในกรณีที่ว่าออกแล้วก็วิ่งนอกเส้นทางเนี่ยก็โทษไม่เกินโทษปรับนะฮะไม่เกิน ห้าพัน บาท
อื
นะฮะในลักษณะของรถตู้นะครับ
ม ค่ะค่ะ
ตรงนี้มาตรการของทางกรมการขนส่งก็มีโทษสูงเหมือนกัน
อ๋อจะ ก็ถือถือว่าโทษหนักนะคะหนักขึ้นนะคะอย่างกรณีที่เรื่องของการขายตั๋วแพงเนี่ยผ่านไปแล้วนะคะ
นะครับ โทษหนักครับโทษหนัก
การปฏิเสธรับลูกค้าอ่ะกลับมาดูในกรุงเทพบ้างดีกว่านะคะแท็กซี่นะคะ
ครับ
แท็กซี่ปฏิเสธที่จะรับลูกค้าหรือว่าขับเร็วเกินกว่ากำหนดเอ่อรถตู้อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าขับไปแล้วทิ้งผู้โดยสารกลางทาง
ครับ
ตรงนี้สามารถจะดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรคะ หรือว่ามีมาตรการยังไงคะ
คือในในกรณีที่ ผู้ประกอบการเนี่ยผู้นักขับรถเนี่ยทิ้งผู้โดยสารใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ใช้กิริยาไม่สุภาพ
อืม
หรือขับรถเร็วประมาทสูบบุหรี่ในคลิปรถหรือ
เออ
ครับ
อาทิต่างๆเกี่ยวกับการบริการเนี่ยครับ ทางเราเนี่ยถ้าเป็นณณตอนนี้นะครับเรามีตั้งศูนย์ที่หมอชิดใหม่
อืม
อืม
ค่ะอยู่หมอชิดใหม่นะคะ
ถูกนะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
มีการร่วมกับเป็นเรียกว่าศูนย์ร่วมศูนย์บริการร่วมเรื่องร้องเรียน
ครับ
อืม
คุ้มครองผู้โดยสารนะครับร่วมกันกรณีเนี่ยถ้า
ค่ะ
ผู้โดยสารเนี่ยใช้แล้วกรณีนี้นะครับก็สามารถร้องเรียนได้โดยตรงเลย
อ
ครับ
ที่ศูนย์ได้เลยืเดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่แล้วบอกว่าเนี่ยชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้หรือจำชื่อไม่ได้หรือจำทะเบียนรถได้
ม อ่
ครับ
ก็สามารถร้องเรียนได้เลยหรือ
า
ครับ
หรือว่าใช้อยู่ต่างจังหวัดก็ใช้สายด่วนหนึ่งห้าแปดสี่ ของกรมขนส่งได้เลยครับ
อืม ค่ะคือต้องบอกว่าสำหรับผู้ประกอบการผู้ที่ขับแท็กซี่เนี่ยนะคะรับผู้โดยสารนะคะท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะทิ้งผู้โดยสารไว้กลางทาง
ครับ
ใช่
ครับ
นะคะไอ้ปฏิเสธเนี่ยนะคะที่จะไม่รับเราเนี่ยนะคะก็เกินทนแล้วนะรับเรามาแล้วยังปล่อยเราทิ้งไว้กลางทางเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ครับ
ครับ
เอ่ออย่างอย่างเรื่องของการปฏิเสธปฏิเสธนี้ก็สามารถแจ้งได้เหมือนกันใช่ไหมคะตอนนี้
ครับ ครับทีนี้เดี๋ยวผมเสริมทางท่านอีกนิดหนึ่งนะว่าทางทางสบอีกนิดหนึ่งว่าในกรณีที่แท็กซี่ทิ้งหรือว่าละเว้นหรือว่าไม่รับหรือยื้อแย่งอะไรก็แล้วแต่นะฮะว่าในกรณีตามพระราชบัญญัติของจราจรทางบกปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยฮะโทษนะฮะโทษปรับเนี่ยไม่เกิน
อ่าอ่า อ่า อืม ค่ะ
หนึ่งพัน บาทนะฮะสองในกรณีที่ว่าไปทิ้งกลางทางหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะคือระยะเวลาหรือว่าลงกลางทางต้องไปแย่งอะไรต่างๆเนี่ยก็คือโทษเนี่ยคือไม่เกินไม่เกินหนึ่งเดือนนะฮะจำโทษจำนะฮะแล้วปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นเอ้ยหมื่นพันบาทไอ้ตรงนี้นะฮะพ่อแม่พี่น้องก็สามารถร้องเรียนไปยังที่กรมการขนส่งหรือว่าทางสบเป็นผู้ประสานนะครับไอ้ตรงนี้อีกแนวทางหนึ่งหรือถ้าในกรณีที่เราต้องการที่จะดำเนินการทางกฎหมายแท็กซี่เราก็จำจดทะเบียนไว้ว่าทะเบียนนี้กทนี้หมายเลขนี้นะฮะก็สามารถที่จะยื่นฟ้องต่อศาลได้เหมือนกันนะครับฟ้องเองได้เหมือนกันนะครับคือไม่ใช่ว่าจะหน่วยงานราชการที่เข้ามาอย่างสบหรือว่าทางกรมการ
อื ม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ขนส่งทางบกของเราเอง
อื ม ค่ะค่ะ
ก็สามารถดำเนินการได้เหมือนกัน
ค่ะขออนุญาตถามคุณกรวรรณเพิ่มเติมนะคะ
นะครับ
เกี่ยวกับโครงการเนี่ยนะคะ ที่เรามีเอกสารกันอยู่ในมือเป็นโครงการคุ้มครองเตือนภัย
ครับ
ผู้ใช้บริการรถโดยสารประจำทางในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะคะ อย่างหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการเนี่ยก็จะเป็นสำนักแผนและการพัฒนาการคุ้มครองผู้บริโภค คืออย่างโครงการนี้นะคะ ที่จัดทำขึ้นเนี่ยวัตถุประสงค์อย่างไร แล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาได้อะไรคะ
คือโครงการนี้เนี่ยนะคะเราคำนึงถึงผู้บริโภค
ครับ
อืม
คือต้องการให้เขามีการเดินทางที่ได้รับความปลอดภัยและเป็นธรรม
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้บริการเรื่องของตั๋วโดยสาร
ครับ
อืม
นะคะตรงนี้เนี่ยเพื่อที่ว่าการร้องเรียนเนี่ยนะคะก็มีอยู่
ค่ะ
พอสมควร
อืม
ตรงนี้เนี่ยเราเราอยากจะให้ทางผู้ประกอบการนะคะมีความรับผิดชอบต่อ
อืม
ผู้บริโภคต่อ
อื
ครับ
สังคมนะคะตรงนี้เนี่ยเราถึงได้จัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาคือเหมือนกับว่าโอเคถ้าตรงไหนเนี่ยที่เขาทำไม่ถูกเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราเป็นมอนิเตอร์อยู่แล้ว
มค่ะค่ะ
ครับ
เราก็อาจจะเราก็มีการบอกหน่วยงานที่เขากำกับดูแลอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
อืมค่ะค่ะ
เพื่อที่จะว่าให้ทุกๆหน่วยเนี่ยช่วยกันร่วมกันรณรงค์แล้วก็เรียกว่า มีคุณธรรมหรือว่าให้ความเป็นธรรมกับผู้บริโภคนะคะตรงนี้แล้ว
ครับ
อืม
ก็เรื่องของสภาพความปลอดภัยของรถตรงนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ต้องให้ ทางบขส.ตรวจสภาพรถ
อ่า
อะไรอย่างนี้นะคะคือในจุดต่างๆเนี่ยที่ให้ความคุ้มครองกับผู้บริโภคเขาได้เดินทางได้ปลอดภัยเนี่ยเราถึงตั้งโครงการนี้และทีนี้เนี่ยเราก็จะมีการทำประชาสัมพันธ์มีแผ่น
อืม ครับ
อืม
พับให้ความรู้ว่าสิทธิของผู้บริโภคเนี่ยอย่างเขาไปแล้วเนี่ยเขาควรจะได้
ครับ
ความเป็นธรรมอะไรบ้างนะคะเราก็มีการรณรงค์ทำแผ่นพับตรงนี้
อืม
อื
ครับ
ซึ่งก็
ม
เราจัดกันเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ดและยี่สิบแปดนี่นะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งในวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยก็ท่านเลขาท่านก็จะไปรณรงค์ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดเนี่ยนะคะใน
ครับ อืม
ค่ะ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
ครับ ครับ
อืมค่ะค่ะ
ก็จะมีการไป ดูการจำหน่ายตั๋วร้าน
ค่ะ
ครับ
ค้าในสถานีขนส่งนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการ
อืม
กับทางกรมการค้าภายในเนี่ยซึ่งเขาก็มีการตรวจสอบอยู่ในช่วงปีใหม่อยู่แล้วด้วยนะคะก็จะร่วมไปดูว่า
ครับ ครับ อื ม
ราคาสินค้าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะคะ
อืม
ตั๋วผู้โดยสารเป็นยังไงแล้วก็
ครับ
บนรถนะคะพนักงานบริการพนักงานขับรถนะคะความ
อืม
อืม
พร้อมของรถและของคนขับอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ ก็คือว่าจะมีการตรวจเช็คสภาพรถด้วยเหมือนกัน แล้วก็คนที่จะมาขับรถให้
อืมครับ
ค่ะ
บริการพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะ
ครับ
ใช่
ต้องมีการตรวจระดับ เอ่อ ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ด้วย เออ
ใช่
ครับ
อันนี้เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะท่านไอโน่นะคะ
ค่ะ แล้ว
คือใช่ใช่ถูก
ค่ะ
อ่า
ถูกฮะเพราะว่าในกรณีที่คำสั่งของกรมการปกครองเอ้ยโทษทีถ้ากรมการขนส่งนะฮะว่าไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัม
ๆอ่า
อืม
นะฮะในกรณีที่ที่การขับรถหรือว่าทางบขสเองเนี่ยพนักงานขับรถเนี่ยนะฮะว่าการขับรถเนี่ยก็ต้อง มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะฮะช่องระยะเวลาทางไกลเนี่ยก็ต้องมีมาตรการตรงนั้นด้วยนะฮะเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคหรือว่าของพ่อแม่พี่น้องเองนะฮะตรงนี้
เออ ค่ะ อืม ค่ะๆอย่างเรื่องของการแจกเอกสารเนี่ยนะคะ
นะครับ
คุณกำนนท์คะ ขออนุญาตถามเพิ่มเติม
ครับ
ครับ
นะคะ ที่คุณกรวรรณบอกว่าประมาณที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะยี่สิบเจ็ด
อืม
ยี่สิบแปด จะมีการ เอ่อ รณรงค์แล้วก็ไปแจกเอกสารแผ่นพับให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบ
ครับ
ตรงจุดไหนบ้างคะที่จะไปทำความเข้าใจประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับ
คือการรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์เนี่ยครับเราจะเริ่มณเวลา
อา
สิบเจ็ดจุดศูนย์ น นะครับ
ครับ
ค่ะ
ตามที่คุณกรวรรณกล่าวคราวนี้เนี่ยเราก็จะเป็นการตรวจเยี่ยมตั้งแต่ชั้นสามลงมาเลย ชั้นสามเลยนะครับตรวจ
อืม
อืม
เยี่ยมลงมาเรื่อยๆจนถึงการจำหน่ายตั๋ว
ครับ
นะครับรวมไปถึงการที่เราไปตรวจสภาพรถเลย
โอ
อืม
ของบกสเล้ยว่าเออรถสภาพเป็นยังไงเหมาะสมใช้ไหม
ค่ะค่ะ
ครับ
โดยเป็นการร่วม กับคณะผู้บริหารผู้บริหารของกรมการขนส่งนะครับ
อืม
ครับ
กรมค้าภายใน กองบังคับการปราบปรามการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับแล้วก็
อืม
อืม
บริษัทขนส่งเนี่ยท่านก็จะพานำเที่ยวเลยรวมถึง
ครับ
อืม
การจำหน่ายสินค้าณจุดจำหน่ายที่บอกว่ามีการตรวจว่าราคาสินค้าเนี่ยแพงขึ้นไหมหรือยังไงเนี่ยครับ
อืม
ครับ
เรารวมถึงที่สำคัญเลยนะฮะคือศูนย์รับเรื่องอยู่ข้างนอกด้วย
อื
อ๋อ ค่ะ
ม
คือศูนย์รับเรื่องอยู่ข้างนอกตัวอาคารเพราะเนื่องจากเนี่ยเราอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยผู้โดยสารเนี่ยใช้
ค่ะ
ครับ
คือหนาแน่นเราเข้าใจว่าไม่อยากให้เขามาอยู่ข้างนอก
อืม
ครับ
อืม
เพื่อเขาเอ่อจองตั๋วไว้เรียกตั๋วได้ถนัดเราก็มาอยู่ข้างนอกเอา
ครับอืม
นะครับรวมถึงการกำหนดเกี่ยวกับแท็กซี่ที่ท่านบอกด้วยว่า
ครับ อืม
กรณีที่ไม่รับผู้โดยสารเนี่ยก็แต่ทิ้งก็เห็นกันตรงนั้นเลยเพราะว่าเขาจอดปุ๊บ
ครับ ครับ
อืม
เขาผู้โดยสารเรียกปุ๊บเนี่ยไม่ขึ้นเนี่ยปฏิเสธการการการที่ปฏิเสธผู้โดยสารเนี่ย
รับอ่า
ครับ
เราก็มีเจ้าหน้าที่ของกองเอ้ยกรมขนส่งทางบก
ครับ
ดำเนินการได้เลยครับ
อ่า
อืม
ครับ
ดำเนินการนี่หมายความว่ายังไงคะไปพร้อมกับทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมคะ
ก็เข้าไป ไปพร้อมเลยครับครับผม
ครับ
ก็
จับ จับทันที
ครับคือคือตรงตรงมันมีป้ายหน้าศูนย์เขียนว่า
อ่าอ่า
ครับ
ตัวเบลอศูนย์รับเรื่อง
อ่า
ซึ่งผู้โดยสารเนี่ยสามารถที่จะมาลองได้เลย
ครับ
กรณีวุฒิลงมาเรียกปุ๊บแท็กซี่อยู่หน้าท่านไม่ไปถ้าเดินที่ศูนย์
ครับ
เราก็จับมือมาเลย
อ
ครับ
อ่าก็คือเด็ดตรงนั้นก็คือว่าฉับไวนะ
ื ม
ครับ
ครับกรณีนั้นเลยครับผม
อืม
ค่ะ
ครับ ในกรณีที่พ่อพี่น้องหรือว่าผู้ประกอบการเองนะว่านอกจากพระราชบัญญัติกรมการการขนส่งและทางบกแล้วนะฮะพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะฮะแล้วก็มีพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็มีมาตรการอื่นเกี่ยวกับทางทางสคบด้วยนะฮะว่าทางในส่วนของสาธารณสุขด้วยว่าเกี่ยวกับแอลกอฮอล์หนักเนี่ยว่าไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมในการขับขี่ซึ่งในกรณีนี้ว่ามันมีกฎหมายเข้ามาเสริมขึ้นมาอีกว่าในกรณีที่ผู้ดื่มในรถกับผู้ขับเนี่ยก็ผิดมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน
อืม ใช่ค่ะ อ่า อ๋อ ค่ะ
หก
คือที่กฎหมาย
คือคือ
ใช่
ค่ะ
ตัวใหม่ออกมา
ตัวใหม่ออกมาแล้วครับผม
ค่ะคือไม่ใช่ว่าเฉพาะคนขับเท่านั้น ถ้าเกิดว่ามีระดับแอลกอฮอล์เนี่ยเกิน
ครับ
คือคนที่นั่งอยู่ในรถด้วย
ก็ก็ด้วยครับ
ของ
เขาผิดด้วยนะฮะ คือจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน
อ๋อ
หนึ่งหมื่น บาท ตรงนี้คือมาตรการค่อนข้างที่จะต้องมีมาตรการที่รัดกุมแล้วก็บังคับให้ได้ผล
อ
นะครับไอ้ตรงนี้ก็ก็ฝากบอกให้ผู้ประกอบการเองหรือว่าผู้
ืม
บริโภคเองก็ต้องพึงระวังด้วยนะครับ
อืมเนี่ยเนี่ยนะคะเอ่อมี
ตรงนี้
เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะบอกว่าแจ้เอ่อเคยนั่งรถตู้นะคะปกติเนี่ยนะคะตอนดึกๆเนี่ยจะกลับนะคะประมาณปกติเนี่ยจะกลับยี่สิบ
ครับ
บาท แต่ว่าวันนั้นเนี่ยกลับดึกนะคะเพิ่มขึ้นไปเป็นเท่าตัว
อืม อืม
สี่สิบ บาทเลยนะคะตรงนี้สามารถดำเนินการหรือว่าร้องเรียนได้ยังไงบ้างคะคุณกรวรรณคะ
ครับ ครับ
ร้องเรียนมาที่ทางสคบก็ได้นะคะ
อืมต้องจำหมายเลขทะเบียนรถให้ดี
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
คือตรงนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเราอ่าเราเราเป็นผู้บริโภคเองนะคะเราก็ต้องคำนึงถึงว่าอย่างน้อยเนี่ยเราขึ้นไปเพื่อความปลอดภัยของเรา
ครับ ครับอืม
เราก็ต้องจำทะเบียนรถอย่างเพราะว่าพอเวลาเราแจ้งไปเนี่ย
อืม
เราจะต้องมีข้อมูลตอบกับเจ้าหน้าที่เขาด้วยเขาจะได้
ครับอืม
อืม
ไปดำเนินการต่อได้ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ว่าช่วงเวลานี้ทะเบียนรถคันนี้อะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก็มีทางกรมการขนส่งทางบก ซึ่งเขาก็จะมีสายด่วนคือ
ครับอืม
หนึ่งห้าแปดสี่ ยังไงตรงนี้
ค่ะ
อืม
เนี่ยก็ประชาสัมพันธ์เราก็จะได้ ให้ให้จำเบอร์ไว้ด้วยนะคะ
ครับ
สั้นๆก็คือ หนึ่งห้าแปดสี่ หรือจะที่ส
อืม
อืม
คบนะคะหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
หนึ่งหกหก คือตรงนี้เนี่ยเราก็เคยมี
อ่า
มาตรการคือได้รับเรื่องร้องเรียนประเภทนี้อยู่นะคะ
ครับ
อืม
เราก็ประสานส่งไปทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเขาก็จะมี
อืม ครับ
เรียก คนขับมาสอบสวนอีกทีหนึ่งตักเตือนในขั้น
อืมค่ะ
ครับ
แรก แล้วอาจจะมีการปรับเลยอะไรอย่างนี้ค่ะถ้าผิด
ค่ะ อ๋อ
ครับ
จริง
ค่ะค่ะอ่ะ
นี่เขาก็มีเราก็ได้มีการดำเนินการตรงนี้ไปแล้ว
ค่ะนะคะก็เอ่อสุดท้ายนะคะคุณคำนนท์มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนบ้างไหมคะที่ช่วงนี้นะคะหลายคนก็คงกำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ยนะคะมีอะไรอยากจะฝากถึงประชาชนเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ครับ อืม ครับ
ก็ในในส่วนของสคบนะครับก็อยากจะฝากให้ผู้บริโภคนะครับ รักษาสิทธิ์และตระหนักในสิทธิ์ในการใช้
ครับ
รถโดยสารนะครับซึ่งเราเนี่ยอยากก็อยากตลอดจนเราก็อยากให้มีพี่น้องเนี่ยช่วย สร้างเครือข่ายในการรักษาสิทธิ์
ครับ
ว่ากรณีเราถูกเอารัดเอาเปรียบเนี่ย
อืม
ก็อย่างที่แจ้งนะครับว่าสายด่วนหนึ่งหนึ่งหกหกรับใช้พี่
ครับ
อืม
น้องเสมอนะครับ
ค่ะนะคะโอ้มีหลายหมายเลขนะนะคะที่จะเอ่อคุณผู้ชมเนี่ยต้องจำไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งหกหกใช่ไหมคะหนึ่งห้าแปดสี่นะคะหนึ่งห้าหกเก้าอันนี้เป็น
อืม หลายหมายเลข ครับ
ครับ
ของกรมการค้าภายในนี่ก็แจ้ง
ครับผม
อืม
ได้เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ของบขสก็เป็นหนึ่งสี่เก้าศูนย์
ครับ
ครับ
เอ่อหลากหลายหมายเลขนะที่จะ
แล้วก็
ครับหลายหมายเลข
ขอประชาสัมพันธ์ของตำรวจของสคบ
ค่ะ
อ่าของตำรวจ
คือ
อ๋อค่ะ
ครับอืม
สบ
ค่ะ
ปคบนี่เขาก็จะมีสาย
ด้วยครับ
ค่ะ
ด่วนคือหนึ่งหนึ่งสาม
ครับครับผม
อืมหนึ่งหนึ่ง
สาม
ครับ
อื
ซึ่งในวันที่
สาม
ม
ยี่สิบแปด นี้นะคะทางสคบแล้วก็กรมการขนส่งทางบก
อ่า ครับ
นะคะบขสแล้วก็ปคบ
ครับ อืม
เราก็จะไปร่วมรณรงค์กันด้วย
อืม
ครับผม
นะคะ
อืมค่ะประชาชนอุ่นใจนะคะคือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะไม่ได้พักไปไหนหรอกนะคะก็ยังคงทำงานแล้วก็ดูแลรับใช้พี่น้องประชาชนอยู่นะคะก็ส่งให้กับเอ่อคนไทยทุกคนนะเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยไปท่องเที่ยวนะคะอย่างปลอดภัยเหมือนกันนะคะเอ่อ
ครับใช่ครับผม ครับ ครับ คนในทุกคนเดินทาง ครับ ครับ
ก่อนจากกันไปนะคะทนายโนดมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะ
ก็ฝากถึงผู้ชมทางบ้านนะว่าการขับรถไวเนี่ยนะหรือว่าเร็วผมเองนี่ก็โดนนะฮะว่าแวบออกมานี่คือจดหมายตามมาถึงบ้านเลยนะฮะ
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
คือตามพระราชบัญญัติทางหลวงพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ยนะฮะว่า
ห้าร้อยบาทแอบจะโดนห้าร้อยบาท
อัตราอัตราการ เร็ววิ่งวิ่งไวเกินหนึ่งร้อยยี่สิบต่อชั่วโมงเนี่ยนะฮะโดนแน่นอนนะครับเพราะผมเองก็ก็เสียค่าปรับไปหลายหลายครั้งนะฮะบางทีเราก็เผลอนะฮะบางทีก็ด้วยความเร่งรีบต่างๆมันก็อาจจะเกิด
ค่ะ อืม <laughs>
ภาวะฉุกเฉินหรืออะไรต่างๆนี่ก็เป็นไปได้การประมาทก็อย่าให้ให้เกิดขึ้นนะฮะตรงนี้ก็ต้องมีสติตลอดในการขับรถขับลานะฮะ
ค่ะ อืมนะคะ
ไม่ว่าจะเรื่องของแอลกอฮอล์เองหรือว่าเรื่องของการดื่มสุราหรือว่าของมึนเมาก็ตามนะฮะว่าไม่ว่าจะบนรถหรือว่าส่วนตัวของตัวเองก็ตามนะฮะก็ต้องพึงระวังตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะก็คุณผู้ชมคะในช่วงท้ายแบบนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณกันก่อนนะคะสำหรับคุณกรวรรณเทียมสนิทค่ะและคุณคำนนท์สังรุ่นนะคะจากสคบที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกับทางรายการของเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะช่วงท้ายแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็มีรายงานพิเศษนะคะเกี่ยวกับทางด้านของผู้ประกอบการค่ะในตลาดนัดหลังตึกการบินไทยนะคะร้องเรียนเข้ามาอย่างสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะหรือว่าสคบของเราเนี่ยนะคะบอกว่ามีผู้แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากสคบมาออกตรวจสินค้าตามตลาดนัดค่ะแล้วก็มีการยัดเยียดข้อหาต่างๆพร้อมยึดสินค้าที่ขายนะคะโดยกล่าวหาว่าไม่มีการติดฉลากสินค้าเพื่อเรียกเงินจากแม่ค้านะคะเป็นรายเดือนเดือนละประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทด้วยกันนะคะแล้วก็มีการข่มขู่ด้วยนะคะว่าห้ามไปแจ้งความนะสคบเนี่ยนะคะจึงได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบจริงนะคะเดี๋ยวเราจะเป็นสกู๊ปนะคะเป็นประเด็นทิ้งท้ายไว้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
อืม ครับ ครับ
ก็วันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการเวทีร้องเรียนค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็เดินทางกลับบ้านไปท่องเที่ยวกันด้วยความปลอดภัยด้วยความสุขนะคะวันนี้พวกเราทั้งหมดพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
จากกรณีที่ผู้ประกอบการในตลาดนัดหลังตึกการบินไทยร้องเรียนมายังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ ว่ามีผู้แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากสคบ ออกตรวจสินค้าตามตลาดนัดและยัดเยียดข้อหาต่างๆ พร้อมยึดสินค้าที่ขาย โดยกล่าวหาว่าไม่มีการติดฉลากสินค้า เพื่อเรียกเก็บเงินจากแม่ค้าเป็นรายเดือน เดือนละประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท พร้อมข่มขู่ไม่ให้แจ้งความสคบจึงลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง สอบถามเรื่องราวจากผู้เสียหาย พร้อมทั้งขอหลักฐานการโอนเงิน เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งหากว่าพบเป็นการกระทำผิดจริง จะเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อผู้แอบอ้างต่อไป ค่ะตอนนี้นะคะสคบก็ลงพื้นที่ตลาดนัดหลังตึกการบินไทยถนนวิภาวดีรังสิตนะคะเพื่อชี้แจงกรณีที่ออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบสินค้านอกสถานที่นะคะแล้วก็ให้คำแนะนำกับการติดฉลากบนสินค้านะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะมีผู้ประกอบการนะคะร้องเรียนไปที่สคบว่ามีเจ้าหน้าที่ของสคบนะคะลงพื้นที่แล้วก็แจ้งข้อหากับผู้ประกอบการว่าไม่ติดฉลากสินค้านะคะโดยการเรียกเก็บเป็นรายเดือนค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนายจิรชัยมูลทองร่อยเปิดเผยว่าผู้ประกอบการได้ร้องเรียนมายังสคบว่ามีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากสคบเจ้าหน้าที่จากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐจริงหรือไม่ออกตรวจยึดสินค้าและเรียกเก็บเงินจากผู้ประกอบการในพื้นที่ตลาดนัดหลังตึกการบินไทยมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนจึงรีบลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมกับให้ข้อแนะนำกับผู้ประกอบการในการติดฉลากสินค้าเพื่อให้ผู้ประกอบการรู้เท่าทันเบื้องต้นจะรีบดำเนินการตรวจสอบหากพบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐจริงก็ถือว่าเป็นการกระทำผิดส่วนตัวโดยมิชอบซึ่งจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
มาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าที่ของสคบนะครับมาใช้กฎหมายของสคบเข้ามาดำเนินการ จับกลุ่มนะครับ มาบอกว่าฉลากไม่ถูกต้องปกติปรับ ห้าหมื่น ตัวเองมาแล้วเนี่ยจะปรับ ห้าพัน หรือก็ไม่ก็ให้โอนเงินเข้าเป็นแต่ละเดือนเนี่ยอันนี้ผมถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ก็ถือว่าเป็นการรีดไถผมเองเนี่ยมีหมายเลขบัญชีแล้วนะครับก็จะไปติดตามว่าสิ่งที่ทางพ่อค้าแม่ค้าได้โอนเป็นรายเดือนตามที่ผู้แอบอ้างมามามาบอกให้โอนไปเนี่ยนะครับเป็นการดำเนินการหลอกลวงเป็นการดำเนินการกรรโชกทรัพย์อย่างนี้หรือไม่นะครับก็คงจะต้องติดตามในข้อกฎหมายต่อไป
การดำเนินการตรวจสอบฉลากสินค้าตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง การตรวจสอบฉลากสินค้าของพนักงานเจ้าหน้าที่จะมีการแสดงบัตรประจำตัวและมีเอกสารบันทึกการตรวจสอบให้ผู้ประกอบธุรกิจลงลายมือชื่อรับทราบผลการตรวจสอบหากพบว่าผู้ประกอบธุรกิจจำหน่ายสินค้าที่ไม่มีการจัดทำฉลากหรือจัดทำฉลากไม่ถูกต้องจะตักเตือนและมีหนังสือแจ้งให้ชี้แจงข้อเท็จจริงที่สคบ และการดำเนินการตรวจในครั้งที่สองหากพบว่าผู้ประกอบธุรกิจยังไม่มีการแก้ไขฉลากสินค้าที่วางจำหน่ายให้ถูกต้องจะเสนอเรื่องให้คณะกรรมการว่าด้วยฉลากนำเสนอต่อคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อพิจารณาเปรียบเทียบปรับโดยจะไม่มีการเปรียบเทียบปรับหรือเรียกค่าใช้จ่ายใดๆกับผู้ประกอบธุรกิจณสถานที่ประกอบการ ดังนั้นหากบุคคลใดแอบอ้างขอตรวจสอบฉลากสินค้าณสถานที่ประกอบการให้ผู้ประกอบธุรกิจขอดูบัตรพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกครั้งและหากพบการกระทำผิดที่มีลักษณะเป็นการเรียกรับเงินหรือแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สคบให้ผู้ประกอบธุรกิจเก็บหลักฐานเป็นคลิปภาพถ่ายและแจ้งข้อมูลให้กับเลขาธิการสคบโดยตรงที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สามสี่ศูนย์ศูนย์ และ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ห้า หรือสายด่วนสคบหนึ่งหนึ่งหกหก ตะวันโคตรมงคุณถ่ายภาพ ณัฐวิรนุชกิติพร ทีมข่าวเวทีร้องเรียนรายงาน